แต่งเขาอยู่บ้านเขาถ้าเจอแม่ผัวแม่เมียดีโอ้นี่มันสวรรค์บนโลกมนุษย์จะชัดตามนั้นคือจบแต่คนแต่งเข้าแล้วเจอแม่ผัวแบบที่พินกำลังจะเจอนี่บอกเลยว่าเวรกรรมนรกบนดินมีอยู่จริงๆบอกเลยว่าประโยคที่ว่าทำดีไม่ได้ดีมีอยู่จริงเมื่อแม่ผัวต้อนรับขับสู้พินอย่างดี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 อะไรที่พินซื้อมาฝากแม่ผัวก็จะทำเป็นเล่นตัวไม่กินอันนี้ฉันไม่ชอบไม่ถูกปากแต่ก่อนหน้านี้ก็เห็นกินปกติดีจะมาไม่ชอบอะไรก่อนค่ะคุณแม่สรุปไม่ชอบของกินที่ซื้อหรือขี้หน้าคนซื้อมาให้กันแน่อะไรที่พินทำแม่ก็จะไม่ชอบพินเก็บพินกวาดบ้านอย่างดีทุกห้องทุกที่พินถูอย่างเอี่ยมฝุ่นสักกองก็ไม่มีให้เห็นผมสักเส้นก็ไม่มีให้ดูแต่แม่ไม่ปลื้มต่อให้ถูให้กวาดมาละสิบรอบคนมันก็ติได้อยู่ดีนี่เธอเป็นแม่บ้านภาษาอะไรทำงานบ้านไม่เรียบร้อยแบบนี้แย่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 ต้องขยันกว่านี้อย่าขี้เกียจสันหลังยาวเป็นสะใภ้ต้องรู้จักหน้าที่เปลืองเงินลูกชายฉันเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆมีอันนี้แม่ก็จะเอาอันนั้นฉันอยากกินกาแฟเธอไปชงมาให้ฉันหน่อยสิเร็วๆล่ะฉันคอแห้งละพอทำมาให้กลับบอกว่านี่กาแฟอะไรฉันไม่กินฉันกินยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้เท่านั้นให้ตายเถอะพินจะบ้าทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณแม่สักอย่างทุกวันนี้อยู่ที่นี่เหมือนฝันร้ายตอนตื่นชัดๆพินไปบอกเพชรผัวสุดที่รักคุณคะแม่คุณเหมือนจะไม่ชอบฉันเลยทำยังไงดีคะเพชรบอกเอานาคุณแม่แก่แล้วอย่าถือสาอดทนไปก่อนนะเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีเองไม่มีแม้คำปลอบใจหรือให้กำลังใจมีแต่ต้องอดทนอดทนนี่คนนะไม่ใช่อิฐไม่ใช่ปูนแต่จุดแตกหักที่พินลุกขึ้นสู้มันอยู่ตรงนี้ตรงที่เธอได้มาเห็นกับตาว่าแม่ผัวแอบเอาของทุกอย่างที่เธอซื้อเข้าบ้านไปทิ้งทั้งๆที่มันยังไม่ได้บูดไม่ได้เสียในเมื่อเก็บกวาดอย่างเอี่ยมไม่ชอบซื้อของเข้าบ้านอย่างดีไม่ให้ขาดไม่ถูกใจงั้นพินตัดสินใจไม่ทำมันทั้งหมดและหลังจากนี้พินไม่ทำงานบ้านไม่กวาดไม่ถูเหมือนอย่างเคยกินแล้วไม่เก็บล้างปล่อยเบอร์แม่ผัวหงายเท้าดูอือหือดำปิดปีเลยนี่มันเกิดอะไรขึ้นพินไม่ซื้อของเข้าบ้านปล่อยตู้เย็นว่างเปล่าแม่ผัวเปิดดูถึงกับงงใจนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยแม่ผัวปรีแตกเข้าไปโวยวายใส่พินนี่หล่อนอาศัยบ้านเขาอยู่ทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ยฮะเพชรทำหน้างงนี่มันเกิดอะไรขึ้นส่วนพินนิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหวเธอเตรียมใจมาดีแล้วพินตอบกลับคุณแม่จะเอายังไงกันแน่คะเพราะหนูทำอันนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ถูกใจเพราะหนูไม่ทำอะไรก็ยังจะมาว่าคุณแม่ต้องการอะไรกันแน่คะฮันโหนนี่แกยอกย้อนเหรอฮะแกโตมายังไงถึงปากดีแบบนี้พ่อแม่ไม่สั่งสอนแล้วสิหน้าไม่อายจริงๆคำว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนคำนี้มันจี้จุดพินมากต่อว่าเธอได้ไม่เป็นไรแต่ทำไมต้องโยงถึงบุพการีพินสวนกลับพ่อแม่หนูสอนมาอย่างดีค่ะแต่มันจะมีผู้ใหญ่บางจำพวกที่เหมือนไดโนเสาร์เต่าล้านปีไม่มีวันพัฒนาถึงได้คิดได้แค่นี้นี่แกฉันถือว่าเป็นแม่แกนะทำไมพูดจากับฉันแบบนี้เนรคุณหนูมีแม่แค่คนเดียวค่ะบนโลกนี้คำว่าเนรคุณคุณไม่มีสิทธิ์ใช้กับหนูเพราะคุณไม่เคยให้อะไรกับหนูเลยเพชรจับแขนพิมพ์พร้อมบอกว่าคุณใจเย็นๆนี่แม่ผมนะเบาๆหน่อยเถอะพินยิ่งของขึ้นนั่นแม่นี่ก็เมียทุกครั้งคุณเอาแต่บอกให้ฉันอดทนแต่แม่คุณทำแล้วก็พูดจาไม่ดีกับฉันขนาดนี้ไม่คิดจะปกป้องฉันหน่อยหรอคะเชิญใช้ชีวิตเป็นลูกแหง่ติดแม่ต่อไปเถอะค่ะส่วนฉันขอลาค่ะพินย้ายออกทันทีลาก่อนนรกบนดินชาตินี้จะไม่กลับมาอีกพินย้ายกลับไปอยู่กับพ่อและแม่ของตัวเองครอบครัวแสนอบอุ่นที่ฟูมฟักเธอมาอย่างดีส่วนเพชรก็ได้แต่แม่ครับแม่อนุญาตให้ผมไปหาพินหน่อยได้ไหมครับไม่ได้ฉันไม่อนุญาต ถึงจะโตจนหมาเลียก้นไม่ถึงแล้วเขาก็ยังคงให้แม่นำทางชีวิตตัวเองอยู่เหมือนเดิม พินยื่นขอหย่าผู้ชายที่ไม่รู้จักโตวันๆเอาแต่ถามแม่ว่าตัวเองต้องใช้ชีวิตยังไงจะไปดูแลใครได้ พินรีบไปเข้าวัดทำบุญกรวดน้ำให้พวกเขาไปขอชาตินี้ชาติไหนอย่าได้เจอกันอีกเลยสาธุสาธุสาธุ